ผลกระทบจากรังสี Visible Light และ High-Vis ที่มีต่อผิวหนัง รังสี Visible Light จากดวงอาทิตย์ สามารถกระตุ้นออปซิน สาม ส่งผลให้มีเม็ดสีผิวมากขึ้น ฝ้าและรอยดำต่างๆ เข้มขึ้นกว่าเดิมได้ จึงแนะนำว่าใครที่มีฝ้าหรือรอยดำ สิว หรือรอยดำจากสาเหตุอื่นๆ ควรเลือกครีมกันแดดที่ป้องกัน Visible Light ร่วมด้วย แต่กรณี High-Vis จากอุปกรณ์และเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่กล่าวมาข้างต้นที่ไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์ มีความเข้มข้นน้อยกว่า Visible Light จากดวงอาทิตย์มากๆ และพบว่าไม่ทำให้เกิดฝ้าค่ะ รวมทั้งไม่ได้ทำให้ฝ้าที่มีอยู่เดิมเข้มขึ้น High-Vis สามารถทำให้ผิวแก่ก่อนวัย Photoaging จากการกระตุ้นให้เกิดสารอนุมูลอิสระ อาร์ โอ เอส ไปทำร้ายผิวหนัง นอกจากนั้นการที่ High-Vis มีความยาวคลื่นมากกว่ารังสี ยู วี จึงสามารถทะลุชั้นผิวลงลึกกว่ารังสี ยู วี เพื่อไปทำลาย ดี เอ็น เอ ของเซลล์ผิวได้อีกด้วย High-Vis ทำให้สารต้านอนุมูลอิสระ Antioxidant ที่ผิวลดลง ส่งผลให้กำแพงผิวถูกทำลายได้ง่าย ผลที่ตามมาคือ ผิวแห้ง อักเสบ ส่งผลให้เกิดรอยดำ และสีผิวไม่สม่ำเสมอตามมา